ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา วิวจากมหาวิทยาลัยของเรา สวยจึ้งเต็มสิบไม่หัก ถ่ายรูปได้แบบปังๆ
มีเครื่องบินเป็นของตัวเอง ปฏิบัติจริง ทำจริง ชาหรือกาแฟคะ กาแฟค่ะ ผิดค่ะ นี่ชา
ที่นี่อ่ะห้องประชุมสวยจึ้ง modern สุดๆ ไฮโซ เหมือนอยู่ในโลกอนาคต แต่พวกเนี้ยน่าจะอยู่ในโลกแห่งความฝันนะ
นี่คือห้องเรียนช่างที่มีอุปกรณ์ครบครัน
ลองมาแล้วจะเข้าถึง signature layer custom soft power on the rock beauty
เกี่ยวอะไรกันวะ หมดห่วงเรื่องของกิน วชิระเพชรเหมือนยกปั๊มน้ำมันมาไว้ที่นี่ อะไรที่ในปั๊มมี เราก็มี แต่ยกเว้นน้ำมัน
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เพราะที่นี่อ่ะฟิตเนสจัดเต็มเครื่องออกกำลังกาย สายกีฬาเราก็มีสนามบาส สนามฟุตบอล แบดมินตัน ปังไม่ไหว บรรยากาศเลิศ จัดเต็มทุกฟังก์ชัน location ดี สวย มหาวิทยาลัย นวมินทราธิราช